ครับพี่น้องผม สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับซี้นงามๆ ของพ่อก้อนทองงัวน้อยเขาพ่อตีปีเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้นี่เฮาเฮ็ดกินอยู่ไสนั่น มาเบิ่งกัน กับคำของเอฟซี ข้างปู่ช้างใหญ่ ข้างดอนปู่ตา มีน้ำสร้างๆ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของบ้านบ่าวมี บรรยากาศนั่นทางในเป็นตาหลอนเป็นตาย้าน แต่บ่เป็นหยัง บ่าวมีมาได้เนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม นี่ล่ะ บรรยากาศได้ๆ แนวๆ นี้มาเฮ็ดกิน ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีพี่น้อง ลาบงัวแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องกินจักบาทกันนะ เฮ็ดเอง มื้อนี้เฮ็ดเอง มากับปอบมิตร แต่ว่าขอเฮ็ดเอง เฮ็ดให้ผีปอบกินเบิ่งพี่น้อง มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ คันเฮ็ดให้ผีปอบกิน จวดกันแน่นอนพี่น้องผม จวด เอ้า ขออนุญาตแต่งตัวทาแป้งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ซอยเคียงเชิงเตรียมมาให้เบิดเรียบร้อยแล้ว ใส่จักหน่อย แจ้จักเบรก แนวแจ้ก็บ่ต้องหลาย เอาส่ำนั้นพอ แนวแจ้หนึ่งกัก หนึ่งกักพี่น้องผม จวด มา ว่าบ่าวมีซอยซี้นซอยไข่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พี่น้องผม ซอยเรียบร้อยแล้ว อุ้ย คักแท้ๆ บ่ อย่าไปเด็ดออก อันนี้ไปถ้าเจ้าจุเลยนี่ สิเจ้าจุ อันนี้สิให้เจ้าจุ อันนี้บ่าวมีสิใส่ตะเลียดเด้อครับเด้อ เพีย เพราะว่าเพียมีแล้วในนี่พี่น้อง มันสิกลายเป็นก้อย กลายเป็นก้อยเฮิมๆ แล้วบ่าวมีว่า เห็นบ่ บักพริกข้าวคั่วเฮา นี่ สุดจัดแน่นอน ขออนุญาตใส่มือเด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่กินดิบก็กินซะพี่น้อง แซ่บ ตายไปบ่ได้กินดอกอีหยังก็ได้ เอา นี่ ซี้นโคตรพลอยเลย พี่น้องผม บ่แซ่บนี่ป่วยแท้ๆ เอาโก เป็นผู้จับไว้ กับปอบมิตรจับไว้ บ่าวมีสี่คน เออ ถ้ามีผู้ซอยจังซี่มันก็ดีอยู่พี่น้อง นี่ สิได้เลียนไปเอาน้ำซอสสูตรพิเศษอยู่อย่างนี้ คิดว่าเด้นี่ เป็นจังไดพี่น้อง เครื่องกะละมังบ่นี่ เครื่องกะละมังบ่พี่น้องว่า โอ้ย พี่น้องเบิ่งก้อนก้อยบ่าวมี สุดยอดบ่ แขนอันตัน อยากจริงๆ อยากได้แขนๆ แนวนี้บ่โก เออ มันเป็นตาแซ่บนี่ มา บาดนี้ แจ๋ว อันนี้จุซะเด้อ จุซะ ข่อยบ่ใส่ดอก ข่อยขี้คร้านใส่แข้วยำ แป๊บเดียวพี่น้องผม จวดจ้าดบาดคำแน่นอนพี่น้อง สองคนแขนๆ ถ้าผู้ใดมาก็บ่มาเบิ่งเบื้องหลังบ่าวมีติ ไม่มีผู้ใดมาเลยอะ <laughs> นั่งอยู่กับโกมิดสองคน <laughs> มา สีดำ ดำเมี่ยมพี่น้อง บ่อยากพาก คันบ่ใส่มันบ่แล้วแหม ทีแรกว่ามีว่าสิบ่ใส่เด้ แต่ว่าบ่ใส่บ่แล้ว เอาปานนี้ล่ะ
ของแท้
เอา บ่สนใจ ข่อยบ่ถ่ายหน้าเจ้าดอก ถือไว้นะ จับไว้นะ อ่ะ นี่ คันบ่ใส่มันบ่แล้วพี่น้อง มันต้องได้กินขี้งัว มันต้องได้กินขี้งัว บาดเฮาสิใส่เลือดแดงๆ จัดไป อย่าฟ้าวเด้อโก อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เฮ็ดอิหยัง จับไว้โก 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 อย่าจื่อ จับไว้โก นี่ ขี้งัวพร้อม เลือดพร้อม เอาใส่อีก ชีวิตพี่น้อง ของแท้ แซ่บเลยแนวนี้ บ่าวมีการันตีว่าแซ่บเลย ซอยเป็นตอนใหญ่ๆ แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบิ่งดู วางไว้เลยกว่าบาดนี่ ขอซิมก่อนกันนะ
ไปบ่เรื่อง
เออ เย้ มันอู้สิไข่กว่านี้เหรอ แซ่บเลยแม่พี่น้อง บ่าวมีกล้าการันตี เอาโกลองซิมเบิ่ง
คำนี้ก็บาทดิ โอ้ ถืกตับก่อน
ไป ใช่ป่ะ ได้ มา ดังไฟคั่วบ่ คั่วใส่กระทะบ่ได้ ใส่เหล็กของเราบ่ได้เด้ อันนี้ก่อนเราสิให้ เอามาจุนี่ เอาเนี่ย ข้านยำบ่ได้ ของ 30 กีบ คอนเทนเนอร์
จุเนี่ย
เอาให้ต้มแล้ว
เดี๋ยวนะ
เอาเข้ามา นี่เข้ามาไป
เห็นบ่
นี่
ยังมีแก่ เอ้ย มีแก่ มา มาเอาหิมา บ่าวไพ
กินกับทีมงานเฮา
กินแบบดำ
กับทีมงานเฮา ดาม กินแบบดามว่าซั่น โกมิดว่า
เอาไป
เอาพอได้แก้ เอาเข้าไป
แบบนี้
ได้ก่อน
อีโพ่ เออ
เอา นี่
ฟังเบียร์เลย ฟังเบียร์
เป็นจังไดล่ะพี่น้องว่า
ลูกโดด
อือหือ อือหือ
โอ้
มา เข้ามา มาจุมาลาบนำกัน โก ยับออกมาจังซี่ตัวให้น้องเขาได้เข้า
ได้ มา มา
นกกันน่ะ
ไว้แก่นกับอะไรนั่นเดี๋ยวนี้
ขึ้นเลยจะแก่นมันอยู่นี่ มันหลอกขาดเนี่ย
ใส่บ่ มันหลอกขาดยามใด
ขึ้นจากอันนี้แหละ ขึ้นจากไป
จับอยู่นี่ก็จับเหรอ
เอาแต่มันขึ้น มันสิจับกัน มันโดนนะ
มันหลอกขาด
เออ นะ
มันเป็นตัววันอยู่นี่
เวลามันแซ่บ
แซ่บ
มันจะได้ขึ้นบึ้นไปที่ปีก เห็นโทษครับ เห็นอยู่ครับผม มาบ้านไผ่ครับผม
แล้วไปนี่อยู่ยามก็
ไปขวาขึ้น
รถจานบ่ มีอะไรอยู่บ่
เก้าก็สูง
เก้าก็สูง
เข้ามาเพียง
เนี่ยแล้วผมหักเนี่ยผมหัก โอ้ย บ่กินดิบเลยนะ
ไม่กินดิบ
บ่กินหมดเลย
เศร้าเลย
เออ
เจ้ากินดิบ
เคยกินบ่ครับ
เคยกินก็กินได้อยู่ดอกมันหั่น
เอาลองเบิ่งคำใหญ่ คำใหญ่ คำตัวนี้ละ นี่ดึงมัน เออ นี่ กินจังซี่ละมันจังเด็ด นั่น หนุ่มไผ่ของเฮา บางทีกลับไป
มันเข้าคือเรื่องตั้งแสบดินเนี่ย
หาเจ๊จ้อยกับบ่พอ
ผมก็บ่เข้าเลย
สวยกันไปหางมหอย
ปลาใหญ่อยู่นี่มีบ่ เรื่องไหนสิได้มัน
มองนั่นแหละ มอง
มอง
อย่างเดียวเลย หาซื้อบ่ได้
เบ็ดก็บ่คือเนาะ เบ็ดจองหลายบ่เนี่ย
ผมใส่เสียอยู่นี่ บ่กินจักมื้อ
เบ็ด เบ็ดบ่
แม่น แต่ว่าเบ็ดใหม่นี่แหละ บ่แม่นเบ็ดดอกคือเขา
จักจั่นหลาย เริ่มหลายนะ จักจั่น
เส้นมาจาก
เจ้าเส้นบ่ แฟนได้ตัวใหญ่บ่
เพิ่นบ่จับ
หาคือมาผู้ใดสิจับ เอาไปก็ไปถวายวัด เอามากิน
มันบ่วางขึ้นแล้ว โลกความเลย
ผ่านการเว้าความมาหลายแล้วดีบ่าวมีพี่น้อง ผ่านการเว้าความมาหลายแล้วบ่าวมี บ่จะนั้นบ่จะตกตะทาย เขาเฮ็ดดี เขาบ่ได้เฮ็ด เขาบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดได้ สมมุติ คือจังกับหนุ่มไผก็เห็นบ่ ก็ขอเพิ่นกันเพิ่นให้เนี่ย เป็นสามหมู่บ้านพี่น้องเนี่ย สามหมู่บ้านเนี่ย ถ้าเพิ่นให้เฮาก็ยังเอา ถ้าบ่ได้มาลักขโมยนี่บอกอยู่นี่ หมายถึงว่าเอามากินตัวสองตัว เอาไปเฮ็ดวัดไปวัดนำเฮาก็เอา เพิ่นบ่อยู่ซื่อเฮามาเอา มาลักแบบนั้นมันบ่ได้
ข่อยไม่เคยเมาแล้ว
ได้บ่
บ่ค่อยมีคนเมา เอาบ่ได้ บ่แม่นหยังดอก
แม่นอยู่
ว่ามันใจนอกน้ำใจมันเด้อ มันจะได้
ผู้สาว พี่น้องผู้สาวนักเรียนพุ่น ยอมยอมยอดสิมา สิบ่มา บ่กล้ามา
มันมีตัวใหญ่ทำทางไหนตัว
เริ่มฮ้อนแล้ว เริ่มฮ้อนแล้ว เพราะว่าลูกหลานหลับแล้ว
ฮ้อนเขายังมาเล่นสร้าง
โอ้โห น่าจะยัง
ฮะ
โอ้โห น่าจะยัง
เฮ้ย แนวอยากได้คือกับโหตัวเดียวฮะ อย่างอื่นบ่ อย่างอื่นบ่ต้องการเลย
ปลานิ่นไรเลย
สนใจจะได้กระโหอย่างเดียว
ไม่ตายไรอะ นอกน้ำตาย
นอกน้ำตาย
ว่าง
ยอดผักขี้เหล็กมันกินได้บ่โก
ได้ก็บ่ย่านขม ได้อะกิน มันจะเป็นขมเสียเรื่อง ถ้าเพิ่นก็ต้มกินก่อนก็มาแกง แกงขี้เหล็ก ก็หมอบัวเสียดายเย็น
เสียดายเฮ็ดหยัง
เอายำเจ้าดี
มันเป็นยานอนหลับ
บ่เดี๋ยว
จะไปง่วงนอน
แม่นอยู่
เป็นไงผักขี้เหล็ก
โอ้ มาจากเจ้าก็คือว่า ข้างย่านจะขมนั่นล่ะ
ลองมันกันนะ บ่อยากให้ผู้ใดตัวใหญ่หรอก
ก็ต้องกิน กินโลดที่เจ้าขมบ่ บ่กล้ากินบ่
นี่นะ มันอยู่รวมซ้ำใดวะ
ลองเบิ่ง
มามึงน้อง ยอดขี้เหล็ก
ผมมาเสียคือผม
ลาบงัว ตอนเป่ง
ๆ ก็ถ้าได้เจอมันขม ขมเดี๋ยวบ่ฟัง ขมอีหลี
เออ
ย่าน โอ้ย เฮ็ดหยัง
ผมบ่แซ่บ
เออ
เอาบักเบี้ยมากินกับ
บ่ขายหรอก ฮะ
เอาบักเบี้ยมากินกับ
เอาเลย มีบ้าง
บักเบี้ยมัน
กินกับลาบนี่ ในการ
ครับ เอาเลย เอาเลย กินเลย
กินเอาโลดก็ยังบอกมากินข้าวกินน้ำที่ดอก
ง่ายบ่กล้ามาบ่
เฮ็ดด้วยกัน แล้วก็ยังมาเลย
มาทันละ
เอา
เจ้าใหญ่เด้อ
ไป หมอบักคันเทน่า นั่นแล้ว คุยลาบ เด็ด จัดว่าเด็ด ข่อยซอยตอนใหญ่โพดบ่โก
เรื่องกินบ่ง่ายดิ
บ่
เก็บบ่คือบ่ เนี่ยก็ผู้ใครกินของเฮ็ดแซ่บอยู่ดิ ผู้มากินดูคือบ่กินได้
ซื้อทางกินประมาณ
เนาะ
คนบ้านยางบ่กินบ่กิน
บ่เห็น
ซอยกินนี่เป็นลาบนี่ผมยังไม่ว่า
ไปกินได้ไง
บ่จักเป็นเจ้าบ่ต้องแก่
มันคือมากป่ะ
จักเลยจะจำแม่นยังบ่
นั่น
แม่จำให้
ว่าได้จำให้ ทำความสะอาดเพิ่นมาจับ
ทำความสะอาดที่หันติ
นี่อย่าเพิ่น
แม่นเจ้ามันก็หดผักคนใหญ่คนอยู่หั่นล่ะ
ก็เฮียนมันนี่ใครอยู่
โอ้ย เผ็ดไผ
เฮ็ดบัดๆ นะ
ก็มีไม่เห็นอยู่
อย่าคิดเลยมันเฮ็ดอีกตัว
มันที่มีไผดอกอีหลาอย่ามามา
มาทางนี้
เดี๋ยวมันจะได้เอาจบที่จะเอาจากที่จากมา ก็มีที่ไผเลยล่ะมาโลด
แย่งชิงอยู่หั่นบ่ได้มาเด้ลูก
บ่มาเลย
ย่านน่ะเนาะ บ่ย่านจังได๋ มันก็บ่มาเด้
เล็กน้อยเนาะ บางทีลาบางทีมันเบิ่งน้ำข้าง
ๆ มันหมู่เขาอยู่ห้องบ่
มันไปมันได้เล็กน้อยมันจับ
บ่รู้เลย
นะ มีอีหนึ่งย่างไกลไปไกลมากอยู่
สองเลย
หึ สองคนเลยบ่
สองคน
เดี๋ยวผู้ตายนี่นะ
มันอยู่เลยนั่นบ่
เขาอยากมาเจ้าเขาเขียนว่าให้อยู่
เล็กน้อยเขาย่านมันเป็นธรรมดา ก็บ่ควรจะมาล่ะครับ มีภาษาจังซี่ มีลูกสอนลูก มีหลานสอนหลานล่ะ
เขาอยากมาเบิ่งสร้างเบิ่งสร้าง
นั่น ก็ยังกล้ามาอยู่ ก็เดี๋ยวมันใจกล้าพูดเถอะ ไล่หนีแหล้วพี่น้อง เพราะห้องฝึกเขาเป็นเรื่องน้อยแม่ยามายิ่ง นี่บ่กล้าอยู่นั่งอยู่ที่หาคนเลย เจ้าของสิมาเล่นน้ำตามๆ บ่ได้นะ บ้ามีบอกเลย ไล่หนีอ่ะ ยังสิยอมๆ ย่อยสิพากันมาอยู่
เขาแค่แยกกับผมพูดคือ โลกเขาดอก เดี๋ยวลูกหลานให้ เขาบ่เคยมาเนาะ
กินพอยเดียว บานสิไปขัวพอเพิ่มๆ นี่บาน
ขัวแนว
โอ้ย มันอิ่มแล้วนี่มันขัวอีหยังอีก
ขัวเรื่องนี้เดียว มันอิ่มดี
ไฟเฉย เขาทำทางไฟ
แก๊สเดียว สิกินแซ่บบ่นี่ดีกว่า แบ่งเอากันน่ะ
ยากกว่านี้เหรอปะ
แบ่งตัวเขาให้มันเบามีให้เอาตัว
เอา ใช่ ใช่ เดี๋ยวกินกัน
ฮะ
เดี๋ยวกินก่อนนี่มัน
อิ่ม อิ่มแล้ว เอา จัด
เต็ม เต็มเลย ผมมันสิย่านเจ้าอยู่
ผู้ตา
บ่ย่านกัน บ่ย่านมาก สิทำท่าจาดมัน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมครับพี่น้อง ผมจากทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง พ้อกันคลิปหน้า บักพริกก็มีตุ้งหน่อย
แซ่บๆ เนาะ
เผ็ดๆ เว้ย พ้อกัน EP หน้า EP นี้
ยังอยู่อ่ะ
หนุ่มไผ่ เอฟซีถามหา แล้วก็ปอบมิตรที่คนถามหา แล้วก็เด็กน้อยที่บ่กล้ามา อย่ามาเด้อลูก ตาย่านอยู่พี้ไป แล้วก็บ้ามี กินอยู่ป่า ข้างดอนปู่ตา มีหมา มีหมาอีกตัวหนึ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ก็มีสอง
ฮะ
ก็มีสอง
แล้วก็มีสองตัวป่ะ
แกนน้ำมัน สีมา
มา คำโตๆ
นี่บ่มีครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ไว้เดี๋ยว
ต่อมา
ได้ก็หนูอยู่